ต่อกันเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ค่ะน้องสลาฮะก็แน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเที่ยวที่บนพระตำหนักดอยตุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสักการะบูชาพระธาตุบนดอยตุง
ค่ะ อือหือ
แน่นอนว่าพระธาตุ คือเป็นพระธาตุคู่นะ
ค่ะ
องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อือหือ
แต่แน่นอนว่าถ้าสร้างในสมัยนั้นน้องสลาฮะที่บ้านเมืองยังไม่เจริญเนี่ยการสร้างพี่หนุ่มเข้าใจเองนะว่าคงสร้างยากนะ
ค่ะ
เพราะว่าลักษณะการขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะปัจจุบันเราจะเห็นว่าขึ้นไปง่ายเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณทำทางรถยนต์ขึ้นไป
อือหือ
แต่ในสมัยนั้นที่สร้างเนี่ยถือว่าโอ้โหอลังการนะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุบริเวณนี้แล้วก็มีการติดธงอะธงยาวประมาณ1,000
อืม
วา
อา
เขาแต่ว่าธงเนี่ยเขาเรียกว่าตุง
ๆอ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของพระธาตุดอยตุง
ค่ะ
เขาบอกว่าธงที่ติดยาวไปถึงตรงไหนก็แล้วแต่อันนั้นคือแดนที่เป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์
อืมค่ะ
งั้นใครที่ไป เที่ยวที่พระตำหนักดอยตุงแล้วต้องมาสักการะบูชาพระธาตุบนดอยตุงให้ได้เลย
อือฮึ
ในชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องมาให้ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เกิดปีกุล
อ๋อ
ต้องมานมัสการที่นี่
ค่ะ
แล้วลักษณะของการเดินทางไปนุสลาเขาจะมีทางรถขึ้นคือถนนไม่ใหญ่มากนัก
อือฮึ
แต่ถ้าอยากได้บุญเยอะนุสลาต้องจอดรถด้านล่างแล้วเดินบันไดขึ้นมา
อืม
พี่หนุ่มไปปุ๊บเนี่ยพี่หนุ่มอยากได้บุญเอารถขึ้นมาส่งปุ๊บพอกราบสักการะบูชาเสร็จพี่หนุ่มก็เดินลงไปรอรถข้างล่าง
มัน
นะ
เหมือนกันเหรอ
ฮะ เหมือนกันไงก็เดินบันไดเหมือนกันน่ะ
เหรอโอ้ช่างคิดเนาะ อาๆๆ
เสร็จแล้วก็หาอาหารรับประทานซะหนึ่งมื้อถือว่าเป็นมื้อเที่ยง
อา ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะข้ามไปเที่ยวเพื่อนบ้านของคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อา
ก็แน่นอนว่า เขาเรียกชายแดนไทยพม่าเนี่ยครับตรงนี้แต่ถ้าพี่หนุ่มไปเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
พี่หนุ่มจะไม่ค่อยสนใจตรงนี้
อาสนใจตรงไหนอะ
พี่หนุ่มก็จะไปนู่นเลยฮะ ไปที่สามเหลี่ยมทองคำ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยปัจจุบันนุสลาเนี่ย
อ๋อ
เขาจะมีสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย
องค์ใหญ่ๆใช่
สีเหลืองอลามเลยสวยมากยิ่งเฉพาะในตอนยามค่ำคืนนะ
อือฮึ ค่ะ
เขาจะมีไฟส่องไปนะสวยแล้วก็เขาสร้างเป็นตุงอะ
อืม
ตุงใหญ่ๆอะ
ค่ะ
ที่ตั้ง ตระหง่านเลยนะ
อาๆๆอาใช่ๆ
อันนี้สดสวยมาก เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนว่า ประกาศให้รู้ว่าอันนี้คือดินแดนของสามเหลี่ยมทองคำ
ค่ะ
คุณมองไปในแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำสามเหลี่ยมตรงนั้นก็คือ ไทย พม่าแล้วก็ลาว
อือฮึ
คือไทยกับพม่าเนี่ยอยู่ติดกัน
ค่ะ
ข้ามไปนิดเดียวเองแต่ฝั่งลาวเนี่ยต้องข้ามไปไกลนิดหนึ่ง
อา อ๋อ
อันนั้นก็เป็นจุดที่ หลายๆท่านเนี่ยพอไปมองปุ๊บเนี่ยก็คิดไง
ว่า
เอาว่าโอ้โห เรื่องของธรรมชาติ
อือฮึ
สร้างสรรค์ให้สิ่งต่างๆเนี่ยมาบรรจบ
มันเกิดขึ้นใช่
พบกันได้ตรงนี้
ได้อย่างไร
ใช่และในส่วนหนึ่งนะนิสลาถ้าไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยนะครับ เขาจะคุยให้น้องนิตลาฟังเลยว่า
ว่า
ในครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยเคยเห็นพระพุทธรูปที่อยู่ในบริเวณกลางแม่น้ำโขงนี่แหละ
อา
ที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย
อะฮะ
เขาบอกว่า พญานาคเนี่ยอัญเชิญมาจากไหนก็ไม่ทราบประดิษฐานอยู่ทางด้านล่าง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
อือฮึ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
อืม
อันนี้ถ้าเผื่อเราไปเราไม่ได้พูดได้คุยกับใครเราก็ไม่รู้
อาใช่ๆค่ะ
เพราะว่าไม่มีการบันทึกไม่มีการบ่งบอกแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยบ้านเมืองยังไม่เจริญที่บริเวณนี้เนี่ยครับที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมทองคำแต่ปัจจุบันเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐกิจละ
อือฮึ อืม ค่ะ ใช่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจมีประเทศจีนเข้ามาอีกประเทศหนึ่งไงพี่หนุ่ม
เหรอ ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีเรือล่องไงไหมส่งสิน่ค้ามีท่าเรือตรงนั้น
ใช ถูกต้อง
เราจะเห็นว่าเอ๊ะเนี่ยมีคนการคนพอเห็นการขนถ่ายสินค้าอย่างที่น้องนิสลาพูดเนี่ยคือเราจะนึกย้อนกลับไปในสมัยโบราณโบราณได้ไหม
ทำไมอะ
ว่าในสมัยหนึ่งการขนถ่ายสินค้าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เรือเครื่องแบบนี้
อือฮึ
สมัยนั้นเนี่ยเพราะว่าพี่หนุ่มเห็นในตอนที่เรือสินค้าจะเข้ามาเนี่ยเขาจะมีไม้ยาวๆอะ
อา
ถ่อลงไป
อา
เพื่อที่จะหาว่าไอ้ตรงนี้มันมีหินหรือมีความลึกของแม่น้ำเนี่ยลึกมากน้อยขนาดไหน
เรือสามารถที่จะเข้าไปได้ไหมใช่ไหม
อันนี้มันจะแปลกพี่หนุ่มก็เลยนึกว่าเอ๊ะในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีการถ่อเรือแบบนี้ไหมเวลาไปส่งเรือไปส่งสินค้าแต่ว่าเรืออาจจะไม่ใช่เป็นเรือเหล็กแบบนี้
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ได้หนักแบบขนาดนี้
อา
อาจจะเป็นไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนุสลาฮะสินค้าจากหลวงพระบางสินค้าจากน่านที่มาที่อุตรดิตถ์เนี่ย
อะฮะ
นะครับแล้วจะลงมาที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้ยังไง
ค่ะ
เห็นไหมครับตอนลงมาตามน้ำมาแต่ตอนขึ้นเนี่ยขึ้นไปส่งเนี่ยไปแบบไหนอ่ะ
ทวนน้ำอะเหรอนั่นน่ะสิแล้วไปได้ยังไงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ พี่หนุ่มไปที่แก่งกระจานมา
อา
ก็เห็นนะเวลาเขาล่องแก่งเห็นไหมนุสลา
อาๆ
จากแม่น้ำเพชรไปเนี่ยจากตัวเขื่อนปุ๊บเนี่ยก็ประมาณสัก3กิโลหรือ4กิโลเมตรเสร็จแล้วนะเขาก็จะมีรถเนี่ยแล้วก็ขนเรือยางเนี่ยกลับขึ้นมา
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
อันนั้นทำได้แต่จะมีใครมาจะพายเรือทวนน้ำมาที่
อืม ก็นั่นน่ะสิ
แก่งบ้างไหม
อา
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าดูนะน่าจะจัดนะนุสลา
ๆอาลองดูว่าใครทำได้เนาะ
ลองจัดว่าเอาละพายเรือยางทวนน้ำไปแก่งกระจาน
อืมคิดได้นี่ <laughs> เอาๆๆ
<laughs> เอ้า อะไรก็แล้วแต่ทำให้มันแปลกขึ้นมา
อ๋อ
มันจะได้มีคนทดสอบดูว่าเอ๊ะไหวหรือไม่ไหว
อานะคะ
อ่ะอันนี้ส่วนหนึ่
อะ ค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในช่วงสุดท้ายช่วงหน้าแล้วกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ง ค่ะ ได้ค่ะ ครับ ได้ค่ะน้องศิลา